สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องMy wasanใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่องMy wasanโดยการไม่กดข้ามโฆษณาและช่วยสนับสนุนโดยการสมัครสมาชิกสำหรับคนที่เป็นสมาชิกสามารถดูล่วงหน้าได้3ตอนต่อวันวิธีการสมัครก็ง่ายๆครับกดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้นะครับสมัครมากันเยอะๆนะครับเราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค4ภาค5เลยนะครับ เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับปากของหนานชิวชิวกระตุกขณะที่เธอพูดว่าข้าเป็นผู้หญิงถ้าข้าท้องเพราะแกล้งเป็นแฟนของเจ้าล่ะ หัวอยู่ห้าวเกือบจะสะดุดและล้มลงแขนของเขาสั่นสะท้านขณะที่เขาผลักมือของหนานชิวชิวไปด้านข้าง ขณะที่เขาพูดขึ้นว่าได้เจ้าชนะคนสวยสมมุติว่าเราเป็นพี่น้องกันดีไหมจะได้ไม่ต้องทุกข์แบบนี้ข้ากลัวจริงๆที่เจ้าคิดว่าการจับมือกันจะนำไปสู่การตั้งครรภ์ได้ด้วยเหตุนี้เขาจึงเพิกเฉยต่อเธอขณะที่เขาเดินต่อไป เจ้าบ้าทำไมเจ้าถึงรุนแรงจังครั้งนี้เจ้าคิดผิดไม่มีทางที่เจ้าจะแซงเป็นพี่ชายของข้าได้ ข้าควรจะเป็นพี่สาวของเจ้าข้าแก่กว่าเจ้าเจ้าบ้าห้ามเดินเร็วรอข้าด้วย หัวอยู่ห้าวกลัวว่าเขาจะระเบิดอารมณ์ของเขาเพราะหนานชิวๆและด้วยเหตุนี้เขาจึงเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วในใจของเขารู้สึกท้อแท้และหมดหนทางแต่มีรอยยิ้มผุดขึ้นบนใบหน้าของเขาเด็กสาวที่ดูโง่เขลาและหญิงทรนงคนนี้ช่างน่าสนใจจริงๆ นับตั้งแต่ตรงเอ๋อเผลอหลับไปในที่สุดเขาก็สามารถผ่อนคลายได้บ้างแม้ว่ามันจะเป็นเพราะเขาต้องรับมือกับปัญหาเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ ขณะที่เขาเดินไปตามถนนหัวอยู่ห้าวซื้ออาหารท้องถิ่นที่น่าสนใจบางอย่างเช่นปลาแห้งหอยเชลล์และเนื้อแห้งเขายังซื้อแผนที่ของเมืองใกล้ทะเลและท่าเมืองตะวันจันทรา ในที่สุดหนานชิวชิวก็ตัดสินใจเป็นแฟนของเขาแม้จะไม่ชอบใจเธอก็จับมือเขาไว้ ทำไมเจ้าถึงซื้อทั้งหมดนี้ดูไม่น่ากินเลยเมื่อพูดถึงอาหารปลาย่างของเจ้าเมื่อวานนี้ยอดเยี่ยมมากคราวหน้าทำอีกเยอะๆนะมันน่ายกย่องมาก หัวอยู่ห้าวกล่าวด้วยเสียงต่ำ ข้าไม่ต้องการคำชมจากเจ้าจากนี้ไป ก็พยายามไม่ต้องพูดแค่ยิ้มอย่างเดียวพอหนานชิวชิวพูดขึ้นว่าทำไมข้าถึงจะพูดไม่ได้ข้าอยากคุย หัวอยู่ห้าวตอบว่าอยากจะช่วยแม่ของเจ้าไหมช่วยแม่ของเจ้าอยากจะช่วยไหม หลังจากเดินทางสองรอบในเมืองตามคำแนะนำของบนแผนที่ ในที่สุดเขาก็อยู่ที่หน้าอาคารที่มียอดแหลม เขาไม่ได้เดินเข้าไปทันที แต่หันไปมองหนานชิวๆแล้วพูดว่า หลังจากที่เราเข้าไปอย่าพูดอะไรเข้าใจไหม ฟังคำแนะนำของข้า ถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าสามารถกลับไปได้ เอาละข้าจะเงียบ หนานชิวๆเห็นด้วยอย่างไม่เต็มใจ หัวอยู่ห้าวถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ในขณะที่เขากำลังจะก้าวเข้าไป หนานชิวๆก็กล่าวขึ้นว่า เจ้ารู้ไหมว่าพี่สาวกูยี่ดูเหมือนจะชอบเจ้า หัวอยู่เห้าหันกลับมาและจ้องมองไปที่เธอ เขาพูดด้วยความโกรธเคืองว่า หุบปากของเจ้า เจ้าเข้าใจไหม ตกลงตกลงหนานชิวชิวหุบปากอย่างไม่เต็มใจ แต่เธอก็ยังพึมพำต่อไปว่า ข้าไม่รู้ว่าพี่สาวกูยี่เห็นอะไรในตัวเจ้า เจ้ามันดุมาก หัวอยู่เห้าไม่ได้นำเย่กูยี่มาด้วยเพราะเขารู้สึกว่าเธอกำลังมองเขาอย่างผิดปกติ เมื่อคืนเห็นชัดจากการที่เธอดูเขาจัดเตรียมปลา บางทีเธออาจไม่ชอบเขา แต่เธอก็สงสัยเกี่ยวกับเขาอย่างแน่นอน หัวอยู่ห้าวค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องนี้ ชิวเอ๋อและตงเอ๋อกำลังต่อสู้เพื่อเขาอยู่แล้ว เขาไม่สามารถตำหนิชิวเอ๋อได้ แต่เขาไม่ต้องการให้ใครมาตกหลุมรักเขาอย่างแน่นอน แต่ทว่าตอนนี้เขาเสียใจ การนำหนานชิวชิวออกมาเป็นการทรมาน หากเขารู้ เขาจะพาเย่กูยี่ออกมา อย่างน้อยเธอก็ปกติมากกว่า มีป้ายบนอาคารที่มียอดแหลม ซึ่งมีคำว่า องค์กรขนส่งท่าเรือตะวันจันทรา หลังจากที่เขาเข้าไปในประตู เขาก็ได้รับการต้อนรับด้วยสายตาที่พลุกพล่าน ห้องโถงมีขนาดใหญ่และกว้าง พื้นที่อย่างน้อย 400 ตารางเมตร มีเคาน์เตอร์ 10 แห่ง ซึ่งทั้งหมดมีพนักงานคอยดูแล มันไม่สะอาดเป็นพิเศษ และใครๆก็ได้กลิ่นเหม็นเน่าของเกลือ หนานชิวชิวอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว หัวอยู่เห้าบีบเธอ หยุดเธอจากการบ่นเกี่ยวกับสถานที่ หัวอยู่เห้ามองไปรอบๆ สภาพแวดล้อมของเขาก่อนที่จะเดินไปที่เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์ว่างเปล่า มีหญิงวัยกลางคนนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ทักทายท่านผู้อาวุโส ข้าขอถามราคาเช่าเรือหน่อยได้ไหม หลังจากอยู่ในจักรวรรดิตะวันจันทราเป็นเวลา2 ปี เขาก็สามารถเลียนแบบสำเนียงท้องถิ่นได้เกือบสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้เขายังจงใจลดเสียงของเขาลง ทำให้ยากที่จะได้ยินเขาชัดเจน ในสถานที่ที่พลุกพล่านแห่งนี้ เช่าเรืองั้นเหรอเด็กน้อย ทำไมเจ้าถึงต้องการเช่าเรือ เจ้าไม่รู้หรือว่ามหาสมุทรไม่ปลอดภัย หญิงวัยกลางคนมองไปที่หัวอยู่เห้าและโบกมือให้เขาอย่างไม่อดทน หนานชิวชิวซึ่งอยู่ข้างๆหัวอยู่เฮาเกือบจะหัวเราะเด็กน้อยช่างเป็นชื่อเล่นที่ดีจริงๆ หัวอยู่เฮาพูดอย่างใจเย็นว่าท่านผู้อาวุโส พูดแบบนี้ไม่ถูกข้าอายุยังน้อยไม่ได้แปลว่าทำธุรกิจไม่ได้ข้าต้องการเช่าเรือบรรทุกสินค้าที่สามารถขนส่งสินค้าได้ประมาณ 5,000 กิโลกรัม เจ้าต้องการที่จะส่งอะไรที่ไหนในที่สุดหญิงวัยกลางคนก็เงยหน้าขึ้น หัวอยู่เฮากล่าวว่าไปยังท่าเรือม้าบินทางทิศตะวันออกราคาเท่าไหร่ ท่าเรือม้าบินตั้งอยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลตะวันออกของจักรวรรดิตะวันจันทราอยู่ใกล้กับฐานทัพเรือของจักรวรรดิชิงหลัวซึ่งหันหน้าไปทางกองเรือของจักรวรรดิตะวันจันทราเป็นท่าเรือทางตะวันออกสุดของจักรวรรดิตะวันจันทราและมีขนาดเล็กกว่าท่าเรือตะวันจันทราเพียงเล็กน้อย หญิงวัยกลางคนกล่าวว่าเรือบรรทุกสินค้าที่บรรทุกสินค้าได้ 5,000 กิโลกรัมไปยังท่าเรือม้าบินงั้นเหรอต้องใช้เหรียญทองวิญญาณอย่างน้อย 1,200 เหรียญเด็กน้อยมันไม่ใช่ถูกๆนะ หัวอยู่เฮากล่าวว่าเงินไม่มีปัญหาแต่ข้าอยากรู้ว่าปลอดภัยหรือไม่นอกจากนี้ท่านสามารถจัดหาเรือสินค้าประเภทใดได้บ้างนี่คือจุดที่หัวอยู่เฮาแสดงให้เห็นถึงความฉลาดของเขา คำถามของเขาแม่นยำมากดังนั้นเขาจึงไม่กระตุ้นความสงสัยของผู้หญิงคนนี้ หลังจากพูดคุยกันหัวอยู่เฮาก็สามารถเช่าเรือสินค้ายาว 150 เมตรได้ในราคาสูงริ้วซึ่งสามารถบรรทุกสินค้ามูลค่า 10,000 กิโลกรัมได้ เรือบรรทุกสินค้าลำนี้ติดตั้งปืนใหญ่วิญญาณระดับ 3 จำนวน 10 กระบอกบรรจุโดยวิศวกรวิญญาณระดับ 3 จำนวน 10 คน โดยรวมแล้วหัวอยู่เฮาต้องจ่าย 4,500 เหรียญทองวิญญาณ หัวอยู่เฮาจ่าย1 ใน 3 ของเงินค่าเช่าเรือล่วงหน้า เขาจะใส่สินค้าของเขาหลังจาก1 สัปดาห์เขานำใบเสร็จออกมาและเริ่มออกจากองค์กรขนส่งท่าเรือจักรวรรดิตะวันจันทรากับหนานชิวชิว แววตาเปี่ยมสุขปรากฏอยู่ในดวงตาของเขาการเตรียมการของเขาดีมากแต่ทว่าไม่นานหลังจากที่เขาออกจากอาคาร เขาถูกผู้ชายกลุ่มหนึ่งขวางไว้ พวกเขาทั้งหมดมีกล้ามดูแข็งแรงมากและมีกลิ่นของมหาสมุทรพวกเขายืนเรียงกันเป็นแถวปิดกั้นถนนที่ค่อนข้างแคบ พวกเจ้าต้องการอะไร ก่อนที่หัวอยู่เฮาจะพูดอะไรหนานชิวๆได้เปิดปากของเธอแล้ว ในบรรดาชายที่แข็งแกร่งทั้งสี่นั้นหัวหน้ากลุ่มยิ้มและกล่าวว่าเราไม่ต้องการอะไรมากเราสังเกตเห็นว่าพวกเจ้าเพิ่งเช่าเรือลำใหญ่และเราคิดว่าเจ้าคงจะต้องการคนมาช่วยดังนั้นเราจึงตัดสินใจเสนอบริการของเราเพื่อช่วยเจ้าขนส่งสินค้าเหล่านี้เป็นยังไงบ้าง เขาดูเหมือนจะถาม หัวเหยวเฮากล่าวอย่างชัดเจนว่า ไม่จำเป็น เรามีผู้ชายเพียงพอสำหรับตัวเราเอง อย่าสร้างปัญหาให้กับเรา เราได้รับการสนับสนุนจากหอการค้ารายใหญ่ ผู้นำหัวเราะและพูดขึ้นว่า เจ้าได้รับการสนับสนุนจากหอการค้าแล้วยังไงล่ะ พวกเราคือคนของคราวน้ำเงิน เจ้าเคยได้ยินเกี่ยวกับเขาไหม คราวน้ำเงิน หัวอยู่เฮาและหนานชิวชิวไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร พวกเขามองหน้ากันหนานชิวชิวดูตะลึง แต่ในไม่ช้า ดวงตาของหัวอยู่เฮาก็เต็มด้วยความกลัว หัวอยู่เฮาพูดขึ้นว่า เจ้าเป็นคนของคราวน้ำเงินงั้นเหรอ เจ้าต้องการอะไร หัวหน้ากลุ่มพอใจกับปฏิกิริยาของหัวอยู่เฮาขณะที่เขากล่าวว่า เรามาหาที่เงียบๆเพื่อคุยกันเถอะ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น พวกเขาอีก3คนก็ก้าวไปข้างหน้าอย่างน่ากลัว ล้อมรอบหัวอยู่เฮาและหนานชิวชิว หัวอยู่เฮาดูหวาดกลัว แต่มือขวาของเขาคว้าแขนของหนานชิวชิวแน่น หยุดเธอจากการกระทำที่หุนหันพลันแล่น พวกเขาถูกชายร่างใหญ่นำทางไปที่ตรอกที่เงียบสงบและว่างเปล่า เมื่อพวกเขาเข้าไปในตรอกได้แล้ว หัวหน้าก็พูดอย่างเย้ยหยันว่าหนุ่มน้อย ดูเหมือนว่าเจ้าจะรู้เรื่องเขาน้ำเงิน ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เพื่อความปลอดภัยของสินค้า เจ้าต้องเสียค่าผ่านทาง ในฐานะคนของคราวน้ำเงิน เราจะทำตามกฎ เราไม่ต้องการอะไรมากมายจากเจ้า แค่1 ใน 3ของมูลค่าสินค้าของเจ้า เมื่อเจ้าบรรทุกมันขึ้นเรือในภายหลัง เราจะลงมาเพื่อประเมิน โดยการลงมาวันนี้ เราแค่ต้องการให้พวกเจ้ารู้ว่าพวกเรายังมีตัวตนอยู่ ในขณะเดียวกัน เราก็ให้โอกาสเจ้าเป็นแค่พิธีการ ขณะที่เขาพูด เขายื่นมือขวาออกและลูบหัวแม่มือ นิ้วชี้ และนิ้วกลางเข้าหากัน ความกลัวหายไปอย่างรวดเร็วจากใบหน้าของหัวอยู่เฮาขณะที่เขาปล่อยมือของหนานชิวชิว ชิวชิวข้ารู้ว่าเจ้าพยายามที่จะอดกลั้นมาทั้งวัน นี่เป็นโอกาสของเจ้า คนเหล่านี้เป็นโจรสลัดทำลายพวกมันอย่างมีมนุษยธรรม และพยายามรักษาความสะอาด เมื่อพูดจบเขาก็เดินออกไปทันที หนุ่มน้อย เจ้าคิดว่าเจ้าจะไปไหนได้ ชายฉกรรจ์คนหนึ่งตะโกน เขาพยายามจับหัวอยู่เห้าแล้ว แต่ทว่าในขณะนี้ รังสีของแสงสีชมพูพุ่งออกมาจากด้านข้างของหัวอยู่เห้า มันตกลงบนร่างของชายคนนั้นที่ล้มลงก่อนที่เขาจะตะโกนด้วยซ้ำ ด้วยการฝึกฝนและพลังทางจิตวิญญาณของหัวอยู่เห้า เขาได้เห็นแล้วว่าในบรรดาผู้ชายทั้งสี่มีเพียงผู้นำเท่านั้นที่เป็นวิญญาจารย์อันดับที่ 20 ที่เหลือเป็นเพียงชายธรรมดาที่มีกล้ามมากกว่าเดิมเล็กน้อย โจรสลัดแห่งจักรวรรดิตะวันจันทราพวกเขาจะทรงพลังได้อย่างไร มีเสียงตะโกนด่า เสียงร้องไห้ และเสียงคำรามดังมาจากข้างหลังเขา ซึ่งหยุดลงอย่างรวดเร็วก่อนที่หัวอยู่เห้าจะเดินออกจากตรอก เขาก็ได้กลิ่นน้ำหอมมาจากข้างหลังเขา ชิวชิวปัดฝุ่นที่มือของเธอออกและพูดอย่างไม่พอใจว่า ไม่สนุกเลยพวกเขาทั้งหมดอ่อนแอเกินไป นี่ไม่ได้ทำให้ข้าพอใจ เจ้าเป็นคนเจ้าเล่ห์มากหัวอยู่เห้าหลอกพวกเขามาที่นี่ก่อนจะโจมตี หัวอยู่เห้าหันไปมองเธอและเปล่งเสียงว่า ชิวชิวพัฒนาสมองหน่อยเจ้าต้องการที่จะฆ่าพวกเขาในที่โล่งหรือไม่มันจะไม่เปิดเผยว่าเราเป็นใครเหรอกลับกันเถอะ เขาพอใจกับวิธีที่หนานชิวชิวจัดการกับพวกมันแสงแห่งการทำลายล้างมากกว่าพลังวิญญาณตรอกนั้นสะอาดสะอ้านและไม่มีร่องรอยของการต่อสู้แม้แต่น้อยพวกเขาไม่ได้รีบจากไป แต่กลับพักที่เมืองใกล้ทะเลหนึ่งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นขณะที่ท้องฟ้าแจ่มใสสำนักถังก็เดินทางต่อคราวนี้พวกเขาไม่ได้บินหัวอยู่เฮ้าบอกว่าเขาจะไม่เดินทางต่อไปทางอากาศจักรวรรดิตะวันจันทรามีเครื่องมือวิญญาณประเภทการสอดแนมดูแลมากที่สุดในทวีปทุกเมืองได้รับการปกป้องจากพวกมันและพวกมันอาจมีแฝงอยู่ในต้นไม้ในถิ่นทุรกันดารด้วยซ้ำ ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาพวกเขาต้องใช้เวลากว่า2 วันกว่าจะไปถึงเมืองรุ่งอรุณซึ่งเป็นสถานที่เก็บตัวประกันมันตั้งอยู่ทางใต้ของจักรวรรดิตะวันจันทราพวกเขาอ้อมไปเพื่อไม่ให้เปิดเผยตัวตน พวกเขากลับมาเดินทางต่อแต่ไม่ได้เดินทางออกนอกเส้นทางพวกเขาไปตามถนนสายหลักและเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วเต็มที่ ทุกครั้งที่พวกเขาวิ่งเข้าไปในคนที่เดินทางคนอื่นๆหัวอยู่เฮ้าจะใช้การเลียนแบบเพื่อทำให้มองไม่เห็นพวกเขาจึงสามารถเลี่ยงผู้คนที่เดินทางคนอื่นๆได้โดยไม่ถูกสังเกตและไม่ชะลอตัวลงเมื่อพวกเขาก้าวไปข้างหน้าพวกเขาไม่พบปัญหาใดๆ ขณะที่สำนักถังเคลื่อนตัวไปยังเมืองรุ่งอรุณอย่างรวดเร็ว แขกที่ไม่ได้รับเชิญคนอื่นๆก็ปรากฏตัวใกล้กับพรมแดนของจักรวรรดิตะวันจันทรา ผู้อาวุโสส่วนบินอยู่แถวหน้าผู้อาวุโสซ่งอยู่ข้างๆเขาโดยที่ทั้งสองคนเป็นผู้นำติดตามมาด้วยผู้อาวุโสคนอื่นๆเช่นเดียวกับผู้อำนวยการของโรงเรียนซือไหลเคอร์หยานเซาเซอร์และรองผู้อำนวยการแผนกวิศวกรรมวิญญาณเฉียนตัวตัว แม้ว่าจะมีเพียง8คนแต่พลังที่รวมกันของพวกเขาก็เกือบจะไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์เฉียนตัวตัวเพิ่งขึ้นสู่อันดับที่ 95 ได้กลายเป็นอัครพรหมยุทธ์อย่างเป็นทางการดังนั้นจึงอาจกล่าวได้ว่าทั้ง8คนคืออัครพรหมยุทธ์พลังที่รวมกันของพวกเขานั้นสูงกว่าตอนที่พวกเขารวมตัวกันในระหว่างการแข่งขันที่จักรวรรดิตะวันจันทรา ส่วนเหลา เราจำเป็นต้องทำเช่นนี้จริงๆหรือไม่มันผิดกฎโดยสิ้นเชิงผู้อาวุโสซ่งกล่าวด้วยเสียงต่ำและขมวดคิ้ว ผู้อาวุโสส่วนยิ้มและกล่าวว่าการกระทำของจักรวรรดิตะวันจันทรานั้นถูกกฎหรือไม่หลังจากการแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงพวกเขาหยุดสมาชิกในทีมจำนวนมากจากทีมต่างๆและแม้กระทั่งกักขังและควบคุมบางคนมันผิดกฎหรือไม่ ผู้อาวุโสซ่งถอนหายใจและกล่าวว่า จักรวรรดิตะวันจันทรากำลังทำบาปอย่างร้ายแรงข้าเกรงว่าวิญญาจารย์ชั่วร้าย ผู้อาวุโสส่วนส่ายหัวและกล่าวว่าพวกมันไม่กล้าในแง่ของวิศวกรวิญญาณและความแข็งแกร่งโดยรวมของจักรวรรดิวิญญาณสวรรค์และจักรวรรดิชิงหลัวนั้นอ่อนแอกว่าจักรวรรดิตะวันจันทราแต่ทว่าในแง่ของวิญญาจารย์พวกเขาไม่กลัว เว้นแต่วิญญาจารย์ชั่วร้ายกำลังรนหาที่ตายหรือใช้กำลังทั้งหมดของพวกเขา พวกเขาไม่กล้าทำอะไรแน่ไปกันเถอะถ้าเราไม่สร้างความวุ่นวายหัวอยู่เห้าจะทำอะไรไม่ได้เขาน่าจะอยู่ในจักรวรรดิตะวันจันทราในตอนนี้ ท่านยินยอมให้หัวอยู่เห้ามีส่วนร่วมในปฏิบัติการนี้ได้อย่างไร ผู้อาวุโสซ่งถามผู้อาวุโสสวนโบกมืออย่างไม่ใส่ใจพูดว่าตาเฒ่าอย่ายึดติดกับอดีตมากเกินไป อยู่เห้าดูเหมือนจะค่อนข้างแตกต่างในตอนนี้นอกจากนี้แผนสุดยอดนักรบไม่ควรปลูกดอกไม้ในเรือนกระจกใช่ไหมถ้าเขาไม่ประสบความทุกข์ยากเขาจะปรับปรุงตัวเองได้อย่างไร ตราบใดที่เรายังสร้างความวุ่นวายมากพอเขาควรจะปลอดภัย ตกลงผู้อาวุโสซ่งเห็นด้วยด้วยการพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ ผู้อาวุโสสวนนำพวกเขาไปข้างหน้าและในไม่ช้าก็อยู่ในน่านฟ้าของจักรวรรดิตะวันจันทราเนื่องจากนี่คือเส้นขอบชายแดนความหนาแน่นของเครื่องมือวิญญาณประเภทเฝ้าระวังจึงสูงที่สุดที่นี่ทันใดนั้น7หรือ8เครื่องมือวิญญาณตรวจตาบนระดับความสูงก็ล็อกตำแหน่งของพวกเขาไว้ ผู้อาวุโสสวนยิ้มและกดไปข้างหน้าด้วยฝ่ามือขวาของเขาแสงสีเหลืองเข้มส่องออกมาจากร่างกายของเขา ทันใดนั้นท้องฟ้าก็พังทลายลงรัศมีอันทรงพลังที่ไม่มีใครเทียบได้แผ่ออกมาจากเขาเครื่องมือวิญญาณสอดแนมระดับสูงที่ตรวจพบผู้อาวุโสสวนทั้งหมดเริ่มส่งเสียงสัญญาณเตือนแม้ว่าพวกมันจะสัมผัสได้ถึงพลังของเป้าหมายพวกเขาทั้งหมดก็ได้รับผลกระทบจากมัน เครื่องมือวิญญาณสอดแนมจากที่สูงนั้นถูกสร้างขึ้นจากรากฐานของขวดนมปิดผนึกซึ่งทำให้พลังวิญญาณมากพอที่จะใช้เวลาอยู่บนอากาศเป็นเวลานานแต่ทว่าเนื่องจากความผันผวนของพลังวิญญาณของผู้อาวุโสสวนนั้นรุนแรงเกินไป มันจึงทำให้พลังวิญญาณในขวดนมปิดผนึกมีปฏิกิริยาตอบสนองในทางลบ มีเสียงระเบิดดังขึ้นพลุไฟปรากฏแสงที่พร่างพรายในบริเวณใกล้เคียง มีการระเบิดอย่างต่อเนื่องพร้อมกับดอกไม้ไฟสีแดงฉูดฉาดตามมาอย่างรวดเร็ว หลังจาก1หรือ2ลมหายใจ เครื่องมือวิญญาณสอดแนมระดับสูงทั้งหมดในรัศมี2 กิโลเมตรครึ่งก็ถูกพลังวิญญาณมหาศาลของผู้อาวุโสซวนจัดการ หลังจากที่ผู้อาวุโสซวนทำอย่างนั้น คนอื่นๆก็เริ่มลงมือทำเช่นกัน ด้วยความแข็งแกร่งของอัครพรหมยุทธ์พวกเขาไม่ต้องการเครื่องมือวิญญาณแบบบินได้เพื่อบิน อีก7คนที่เหลือทั้งหมดบินออกไปในทิศทางที่ต่างกัน ผ่านไปครู่หนึ่ง ท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดสนิทก็เริ่มสว่างขึ้นอีกครั้ง เครื่องมือวิญญาณประเภทการเฝ้าระวังทางอากาศจำนวนมากถูกทำลายด้วยความเร็วสูง แต่ทว่าจักรวรรดิตะวันจันทรายังคงเป็นจักรวรรดิที่ทรงอิทธิพลที่สุดในทวีป มันตอบสนองอย่างรวดเร็วและตอบโต้การโจมตี ลำแสงอันทรงพลังส่องสว่างบนพื้น ขณะที่เครื่องมือวิญญาณพุ่งกระหน่ำบนท้องฟ้า พวกมันล้วนเป็นปืนใหญ่วิญญาณลำกล้องกว้าง และยังมีปืนใหญ่วิญญาณอื่นๆที่สามารถทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้ หรือทำให้เป้าหมายของพวกมันมึนงง มีเพียงเครื่องมือวิญญาณระดับ 6 ขึ้นไป เท่านั้นที่สามารถโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในระดับสูงได้ทันใดนั้น ท้องฟ้าทั้งหมดก็สว่างไสวด้วยแสงไฟที่สะดุดตา รังสีของแสงปืนใหญ่วิญญาณ เป็นเหมือนป่าแห่งความตายที่ห่อหุ้มทุกสิ่ง เมื่อต้องเผชิญกับรูปแบบนี้ แม้แต่ราชทินานามพรหมยุทธ์ปกติก็ยังตื่นตระหนก และพยายามหลบหนีให้เร็วที่สุดอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าการป้องกันของจักรวรรดิตะวันจันทราจะแข็งแกร่งเพียงใด พวกมันก็ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ต้านทานอัครพรหมยุทธ์หรืออย่างน้อยพวกมันก็ยังไม่พร้อมที่จะจัดการกับอัครพรหมยุทธ์ถึง8คน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ